มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาธารณสุขสรุปเคสดีเจมะตูม พบติดโควิดเพิ่มเป็น 24 รายแล้ว เผยติดเชื้อเงียบๆ สาธารณสุขสรุปเคสดีเจมะตูม พบติดโควิดเพิ่มเป็น 24 รายแล้ว เผยติดเชื้อเงียบๆ แบ่งออกเป็นชาย 23 รายและหญิง 1 ราย 80% มีอาการที่เด่นชัด จากกรณีดีเจมะตูม เตชิน พลอยเพชร ติดโควิด-19 โดยพบติดเชื้อจากเพื่อนที่มาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิด ก่อนผู้ติดเชื้อเริ่มขยายวงกว้าง โดยกระทรวงสาธารณสุขพบผู้ป่วยใน 3 กลุ่ม เชื่อมโยงกับดีเจมะตูมถึง 19 ราย ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น สำหรับความคืบหน้าเมื่อวันที่ 26 มกราคม นายแพทย์ชเวตสัน นามวาด ผอ.กองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน กล่าวถึงกรณีเคสผู้ป่วยโควิด-19 จากคลัสเตอร์ดีเจมะตูมว่า ขณะนี้ตรวจพบเพิ่มอีก 5 ราย รวมแล้ว 24 ราย ส่วนใหญ่มีการติดเชื้ออยู่เงียบๆ เมื่อติดตามตัวมาตรวจจึงพบว่าติดเชื้อ สำหรับผู้ป่วยทั้ง 24 ราย แบ่งออกเป็นชาย 23 รายและหญิง 1 ราย 80% มีอาการที่เด่นชัดคือ ไอมีไข้ และเจ็บคอตามลำดับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ